สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาแวะนะครับFC ท่านหนึ่งนะครับเป็นน้องชายของคุณพ่อนะครับ ที่โทรหาผมนะครับว่า มาดูนกหน่อยนกคูอ่างเพียบเลยว่าอย่างนั้นนะครับ ก่อนที่จะดูนกคูอ่างนะก็ต้องถามคุณพ่อก่อนละหาความรู้ก่อนละอันดับแรกครับมาถึงเจอปรมาจารย์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมเอาสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับครับครับโอ้โหอันนี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมพ่อ
ครับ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  ครับ
ได้กี่วันแล้วนี่ออกมา
4 วันนี้
4 วันนี้โอ้โหครับ
ครับ
ทีนี้ผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลย
เอาเลย
พ่อเลี้ยงนกกี่ปีอะไรยังไงครับตอนนี้
เลี้ยงมาก็ประมาณสัก50-60 ปี70 ปีนี่แหละ
โอ้ไม่หมายถึงว่าตอนนี้อายุ70แล้วครับ ตอนนี้อายุ 70
อายุเดี๋ยวนี้86
อ๋ออายุ86ครับเลี้ยงมาประมาณ
ก็เลี้ยงมาแต่ตั้งแต่
70 แล้ว 70ปี
ยังไม่ได้แต่งงานนู่นนะ
โอ้โหครับเลี้ยงมาตั้งแต่ยังไม่แต่งงานครับ ทีนี้ผมเชื่อแน่นอนผมเชื่อแน่เลยว่า ก่อนพ่อที่จะเล่นนกนี่ต้องมีอาจารย์รุ่นที่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับ
ก็ต้องมี พ่อใหญ่เป็นคนเลี้ยงนก
ครับผม ครับ
ต่อนกต่อไก่
โอ้ต่อนกต่อไก่ ครับ ครับแล้วยังไงทีนี้พ่อมีสูตรไหมว่านกเขานี่มีสูตรในการดูไหม
ก็มีอยู่ครับ แต่มันจะไม่เหมือนใครใครจะไม่เหมือนคนมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันหรอก
อ๋อใช่ใช่ครับ สูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับ
มันเชื่อใครเชื่อมันนั่นแหละ
โอ้ครับครับใช่ครับ
แต่ที่ผมเจอมาเนี่ย นกตัวเก่งเนี่ย
ครับ
มันจะลายสลับมันลงอย่างนี้นะ ขยับแล้วก็ให้ ขยับมัน ถี่มีเยอะมากให้เยอะๆ
หมายถึงว่าสนับปีกนี่ให้มันจริงๆมันคือมันจะเรียงไปตามตัวใช่ไหมพ่อจริงๆครับคือมันจะเรียงไปตามลำตัว
ข้างปีกมัน มันต้องลงมันต้อง
อ๋อทีนี้นะที่สูตรของคุณพ่อนี่คือคุณพ่อต้องลงด้านข้างใช่ไหมครับหรือลงไปด้านล่างเลยหรือไง
ลงถึง ลงเอียงๆนี่นะ
โอ้ดิ่งลงหาพื้นกรงใช่ไหมครับ
เอา ปลดมาดูสักตัว
โอ้เอาอาจารย์ครับขอ
ดีกว่า ตาเป่า
ครับผมอ้าวโอ้ยิ่งดีเลยครับพี่น้องครับ นี่คือ นี่แหละ อาจารย์นะครับนี่อาจารย์ครับผมสวัสดีครับนี่แหละที่โทรหาผมนะครับ เป็นอะไรนะเป็นน้องชายใช่ไหมครับ
เป็นน้องชายคนชายคนเล็ก
เป็นน้องชายของพ่อนะครับ โทรหาผมเลย เอาผมมาดูตัวอย่างเลยครับพี่น้องครับ ทีนี้
อย่าเที่ยวเลย
โอ้โหอันนี้จะเป็นยังไงครับพ่อ จะต้องยังไงครับ โอ้โหนี่แน่นอนเลยนะขออนุญาตนะพ่อขออนุญาตนะครับ
เนี่ยนะ
ยังไงพ่อ
ลาย สลับข้างปีกเนี่ย ตรงนี้ดู สลับข้างปีก
ครับสลับข้างปีกครับ
แล้วก็ให้มันขยับเป็นแถวลงมาเลย
โอ้
ให้ทียิบดีมาก
ให้ทียิบครับ
เล็กๆเล็กๆแล้วก็เป็นเส้นเป็นเส้น5 เส้น ส่วนมากจะเป็น
เส้นเล็กๆเล็กๆ5เส้นยังไงพ่อให้มัน
มันลงให้5เส้น
ครับโอ้ให้ลงมาแบบนี้5เส้น
ลงมาเส้นทำไมต้องเป็นเส้นเลย มัน สลับมันจับกัน ทียิบแถวลงมาสุด
ครับ ครับ
แถวลงมาสุดแถวลงมาสุดแถวลงมาสุด หาได้ยาก
โอ้5เส้น
สลับข้างปีกลงเนี่ย
ครับ ครับแล้วทีนี้สมมติว่านี่สมมติว่าตัวนกอย่างนี้พ่อต้องให้มันไปอย่างนี้หรือว่าให้มันดักลงข้างล่างอย่างนี้
มันลงข้างๆไปเอียงไป
โอ้ให้มันดักลงข้างล่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ข้างนี้ก็มาข้างๆเอียงข้างนี้
โอ้คือไม่ให้มันตรงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ให้มันตรงไปกับ
เนี่ย
หางไปหาหางใช่ไหม
ไม่ได้ไปหาหางหรอก
โอ้
มันอ่างลงข้างๆหน่อย
ครับให้มันลงข้างๆนิดนึงอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมพ่อตัวนี้มีกี่เส้นพ่อตัวนี้
ตัวนี้
ถึง5ไหม
ยังไม่สวยไม่สวย
ยังไม่สวย
ไม่สวยตัวนี้พอจะได้
ครับ ครับ
คือ มัน ขยับมันเยอะอยู่
โอ้ อันนี้มีกี่เส้นเนี่ยพ่อที่ตามที่พ่อดูว่า5เส้นเมื่อกี้ในตัวนี้มีกี่เส้นประมาณ
ทาง นี้ มันไม่เป็นเส้นให้เนี่ย
โอ้ตัวนี้ไม่เป็นเส้นให้
ไม่เลย แต่ก็เก่ง
แต่ก็เก่ง
ก็มี
ครับ
ขนสลับมันเยอะ
โอ้ขนสลับมันหนา นะครับมันหนา
แล้วถ้าสลับหนาๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เขาว่าไม่ต้องไปถามเขาหรอกว่า
เก่งไม่เก่งนะครับ
มีขัดมีหนุนบ่
ครับ
ว่าบ่ บ่ต้องถามไปดูถ้าเห็นทั้งสั้นแล้ว สัตว์โลด
โอ้
รับรอง
สรุปแล้วมันจะเกี่ยวกับนกคารมนะครับนกมีความเนี่ยใช่ไหม
คารม นกคารมนกมีความ
ครับ
ถ้าเป็นนานนะ
โอ้ถ้าเลี้ยงห้าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
แล้ว ห้าสีเรียงๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันข้างหน้ามันไปอย่างนี้เนาะมันก็เอียงๆลงข้างนี้นิดหน่อย
ครับ อืม
เนี่ยถ้ามี ผมไม่ได้ต่อราคา
ไม่ต่อราคาเลยสำหรับคุณพ่อ
ไม่เลยถ้าเจอ เท่าไหร่
อืม
โอ้ยก็ว่าจะขายอยู่นั่นแหละแต่ว่า มันคือจังสิหาได้อยู่บ่เนาะ เอ้าถ้าเกิดมาบ่มีบัดนี้เฮาก็ยังมีเด้เขาว่าไป
ครับครับครับโอ้โหอันนี้คือการดูสนับปีกใช่ไหมพ่อ
บัด อย่างนั้นแหละ
ตัวนี้ครูอ่างไหมนี่ตัวนี้พ่อ
อ้าง
ครูอ่างนะครับกี่คำพ่ออ่างกี่คำนี่
เอาหลายคำอยู่
โอ้โหอ่างหลายคำอยู่
5 6 7 คำ
5 6 7คำอู้ <laughs> ครับ
แล้ว
ทีนี้
นี่เขาว่า ดูไม่ยากดูน้องอ่างดูที่ไหนมาดูที่ตัวนี้อ่างไหม
เออพ่อดูยังไงพ่อดูนกอ่าง
อ่างอาจจะไม่อ่างก็ได้นี่เขาว่า อันนี้เดาเฉย อย่าเพิ่งพูด ถ้า รู้จริงๆนี่ มันต้องมีที่ไหน
โอ้ครับ
ออกมา ตัวนั้นก็อ่าง
ครับ อ่า แล้วทีนี้ดูยังไงล่ะพ่อทีนี้พอจะเผยสูตรได้ไหมดูว่าตัวนี้มีอ่างนะตัวนี้ไม่มีอ่าง
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ตัวนี้พ่อยังไม่รู้
ที่จะว่าอ่างเพราะมันเป็นตัวอย่างนี้อย่างนี้ ไม่
ยังไม่มีสูตร
มี
ยังไม่มีสูตรนะตอนนี้
ไม่ได้ ได้ตัวนี้ก็มีแต่นกอ่างผมเล่น แต่ว่าไม่เคยสนใจว่ามันเป็นเพราะอะไร
เออดูจุดตรงไหนใช่ไหมครับ
นั่น
ไม่รู้ว่าจะดูจุดไหนว่าตัวนี้พอดูแบบตาเปล่าโดยไม่ขันคือให้มันเป็นนกอ่าง
เล่น พอได้ยินเสียงแล้ว นกใครล่ะอยู่ไหนรีบไปซื้อมาเลย
อืม
แล้ว
ครับอันนี้เรื่องสนับปีกนะพ่อนะทีนี้ผมถามอีกเรื่องตั้งเอาคือเอาตั้งแต่หัวเลยพ่อหัวถึงเท้าเลยหัวนี่ต้องเป็นยังไงพ่อหัวนกนี่
หัวอย่างนี้สวย
หัวต้องใหญ่ต้องเล็กต้องยังไงพ่อ
หัน ต้อง ไม่ใหญ่ก็ไม่เป็นไรขอให้หันดี
ขอให้อะไรนะพ่อ
และ ให้หัวหันเนี่ยอย่างเนี้ย
ให้หัวหัน
หัวมันหันดี ไม่ต้อง อย่างนั้นนี่หัวหัน เหมือนเขาโบราณก็เรียกว่าให้เหมือนลูกขอ
ให้เหมือนลูกขอ
ลูกขอลูกขิกลูกขอมันจะหันดีแล้วมันก็ขันดี
อ๋อไอ้ที่เป็นไอ้ที่เขาเล่นของเล่นนั่นแหละครับที่มันหมุนนั่นเหรอใช่ไหม ฮะ
โอ้
ขอกระดิ่งที่ใส่คอกระบือ หรือยังไงเนาะทีนี้อาจารย์
ลู กขิกลูกขิกลูกขอ
โอ้ลูกขิกลูกขอไอ้ที่เขาเล่นกันครับครับเข้าใจแล้ว
แขนควายนะ
ครับผม โอ้แล้วทีนี้ อ่า มันจะหมุนยังไงพ่อทีนี้มันต้องหมุนยังไงหรือให้มันเป็นแค่ทรงแบบนั้นเฉยๆใช่ไหมครับ
ลูกหัว
ครับรูปหัวให้เป็นทรงแบบนั้นเฉยๆครับ
หัวมันทรงมันไม่เฉย หันหน้าตาทำไม่ใช่หน้าจะยาวๆจรดอย่างนี้ก็ไม่สวยไม่เอา
ไม่เอาหน้ายาวๆแหลมๆไปไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ต้องเป็นหน้าเหมือนที่พ่อว่านี่ใช่ไหมครับ
ต้องอย่างเนี้ยอย่างตัวนี้แหละ
อย่างตัวนี้เลย
ตัวนี้หน้าสวยแล้ว
ครับ ครับผมหน้าสวยแล้ว ทีนี้ปากแล้วพ่อปากมัน
ปากก็มันมีหลายปาก
ครับ
ถ้าจะให้มันสวยก็ นกเสียงใหญ่
ครับ
รูจมูกมันจะใหญ่เนาะ
ครับอืม
พอรูจมูกมันใหญ่ แต่ปลายมันออกจากรูจมูกนี่มันจะ เล็กเรียวแหลมปิดลงไป แล้วก็ให้งออย่างนี้สักหน่อยหนึ่ง ไม่มากก็ได้
ครับ
ให้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องเอาอย่างนี้
เออไม่ต้องเอาตรง
อย่างนี้สวย
ครับให้งองุ้มลงไปนิดนึง
ให้ เขาเรียก ขอช่างเล็กขอช่างใหญ่
โอ้ขอช้างเล็กขอช้างใหญ่ อันนี้ที่พ่อพูดว่างอนิดเดียวคือขอช้างเล็ก
ขอช่างเล็ก
ถ้าขอช้างใหญ่นะครับทีนี้
ขอช่างใหญ่มันก็ต้องใหญ่กว่าสักหน่อยหนึ่ง
โอ้มันคือมันจะงอลงลึกๆเลยใช่ไหมพ่อ
มันจะมีไม่มากแค่นี้ก็ยังดี
ครับ
เนี่ยแค่นี้ แล้วก็ ออกจากรูจมูกไปเนี่ยมันจะแหลม แหลมปิดลงไปเลย
โอ้
ถ้าปลาใหญ่ไม่เอา
ปลายใหญ่ปลายหนาไม่เอา
ไม่เอา ปากหนักไม่ค่อยขันไม่ค่อยพูดเหมือนคน
ปากหนักเป็นนกปากหนัก
ปาก
ครับทีนี้ขอบดวงตาแล้วพ่อตาเป็นยังไง
ขอบดวงตานี่
จะต้องแดงต้องเหลืองต้องขาวต้องอะไรไหม
ไม่สำคัญเรื่องตา
อ๋อ
แต่ตาเหลืองเนี่ยไม่ต้องเอา
ตาเหลืองไม่ต้องเอา เพราะ
สำคัญเพราะอะไร
อะไรพ่อ
ก็เพราะบอกแล้วตาเหลืองมันยังไม่กินคอ
โอ้โห เป็นตาเหี่ยวพูดง่ายๆตาแหลวตาเหี่ยว
นั่นแหละ
เออ
นั่นไง
ไม่เอาเลยพวกนี้มันจะหมานเหรอพ่อ
ยา ถึงจะมันไม่มันก็ ถ้ามองเห็นตาเหลืองแล้วไปแล้วไม่
ไม่เอา
ไปแล้ว
โอ้ไม่เอาเลย
เจอไปก็จะเจอจริงๆ
ครับอันนี้คือสูตรที่พ่อเคยประสบเจอมาแล้ว โอ้โห
ไม่มี
ครับอันนี้คือตาเหลืองไม่เอา
อ๋ออย่างนั้น
ทีนี้ สีนะพ่อสีของนกมันจะมีทั้งสีขาวเทาสีออกแดง
สีนี่ มันไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ก็จะให้ออกเป็นสีแดงดีกว่า
อ๋อสีแดงดีกว่า ครับโอ้ผมชอบคุณพ่อพูดคือว่าไม่เข้าข้างสีใดสีหนึ่งแต่ว่าให้เน้นว่าถ้าเป็นไม่ได้คือ
ออก
ออกแดงนิดนึง
แดงดีกว่า
ครับ
ถ้าเป็นสีอื่นก็มีตัวดีเหมือนกันไหม
ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทุ กตัวมีตัวดีเหมือนกัน
ครับ
แต่ออกสีแดงจะมีมากกว่า
อืม
จะมีเป็นตัวนกหมันหลายกว่านกสีอื่น
สีแดงจะเป็นนกหมานมากกว่าสีอื่นแล้วพ่อ
ครับ
เออ ครับอันนี้คือสีครับก็คือไม่เน้นหรอกว่าสีขาวเทาหรือสีแดงแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้ก็
ทุก ให้ออกเป็นสีแดงดีกว่า
อ๋ออันนี้นะครับ
ทุกอย่างก็ดีหมด
ทุกอย่างดีหมด
แต่ มันส่วนมากมันไปอยู่สีกับสีแดง
เออครับครับ ทีนี้มาที่ แข้งนะพ่อทีนี้แข้ง
ช่างนี่ ถ้ายาวๆไม่ชอบ
ยาวๆไม่เอา
ไม่เอา
เพราะว่า
ไม่เชียง
เลี้ยงไม่เชื่องโอ้ครับครับครับ อันนี้คือแข้ง
แข้ง
ครับ
สีแข้ง
ที่ ครับ สีแข้งสีแข้งครับ
ต้องแดง ต้องแดงแดงดีเท่าไหร่ยิ่งดี
แดงแบบไหนแดงออกแบบไหนพ่อแดงออกแบบ สีเปรียบเทียบกับสีอะไร มันมีแดงทั้งแดงแบบเปลือกมะขามหรือแดงแบบเลือดหมูหรือยังไงพ่อ
บางตัวมันก็สีแดงเจ๋าดี
ครับ
บางตัวก็แดงนิดๆหน่อยๆบางตัวก็จะออกเป็นขาวๆเนี่ย
ครับ
ถ้าได้แดงขาเนี่ยมุกสักหน่อยหนึ่ง ให้ขามุกหน่อย
ขามุกก็คือขาใหญ่
ขาใหญ่
ครับ
แล้วก็ เวลา จับคอนเนี่ย แน่นดีเท่าไหร่ยิ่งดี
โอ้จับคอนแน่นเท่าไหร่ยิ่งดี
ดี อย่างนี้ไม่
ครับ โอ้อย่างนี้ไม่เอาเลยห่างๆอย่างเงี้ย
ไม่เลยไม่เลย
ต้องแบบเกาะ กำอย่างแน่นเลย
ปั๊บ เลย
อืมครับ
ค่อยดูไปก็แล้วกันแต่ว่าจับคอนผิดกันไหมผิดมากๆที่สุดคือจับคอน
โอ้จุดเลยใช่ไหมจุดเด็ดของพ่อเลย
มองปุ๊บ
จับนกจับคอนนี่คือต่างกันที่สุดเลยใช่ไหมพ่อ
จับคอนแน่นนี่
ครับ
นกก็ไม่เคยออก
เฮ้ยยังไงนะพ่อจับคอนแน่นนกไม่ค่อยออกคือยังไงหมายถึงว่านกป่าเหรอ
คือนกป่าไม่เข้าออก
โอ้
ทำไมมันจับแน่น ถ้าจับไม่แน่นมันก็ดิ้นกุกกิ๊กกิ๊กกิ๊กมาเลย
โอ้มันไม่อยู่นิ่ง
มันไม่นิ่ง ถ้าจับคอนแน่นๆนี่
มันจะเล่นอย่างดีเลยพ่อใช่ไหมครับ
เจ้ากันเลย
โอ
นั่น้ นี่เจ้านี่แหละจับคอนดี
ครับ
แล้วคนนี่ ที่คุยไปคนละอย่างแหละเนาะเพราะเขาก็เก่งแต่เขาเก่งยังจะไม่ถึงก็มี
ครับ โอ้เก่งยังไม่ถึงก็มี
คนนี่มันเก่งทุกคนแหละแต่มัน
ครับ
จะเคยเจอแบบนั้นไหมจะเคยเจอแบบนี้ไหม ยากอยู่
โอ้
เล่นเยอะเจอเยอะเล่นหลายเจอหลาย
ครับ ครับ
ไปซื้อนก ว่าปีเนี่ยว่าปีปทุมเนี่ย
ครับไปซื้อนกวาปีปทุมสารคามใช่ไหมครับ
พ่อเขาตายแล้วล่ะเหลือแต่ลูกสาว
อ่า ครับ ครับ
3 4 5 คน ทุกคนนี่หวงนกตัวนั้นหมดทุกคน
โอ้
เอ้า คือมีเสียงนกขันนะเนี่ย มีอยู่จ้า เอ้าเอาอยากเบิ้งได้เบิ้งได้บ่นอผมว่า
ครับ
ได้อยู่พ่อได้อยู่เขาบอก
ครับ
เอามาเบิ้งปุ๊บ สวยกว่านี้
สวยกว่าตัวนี้อีก
สวยกว่านี้
โอ
ลายสลับมันสวย
้ ครับ
พอลายสลับพอมันหันหน้ามา ลายคอก็จอดเลย
โอ้ลายคอลึกเม็ดคอมันนี่
ลูก
เออ
ผ้าพันคอยาวๆเลย
โอ้โห โอ้โหเหมือนผ้าพันคอเลย
ครับ
ครับ
อันหนู
<laughs> อยากได้ใช่ไหมทีนี้อยากได้ของเขาทีนี้
นก นกนี่ เปิดราคาไว้เท่าไหร่แล้วอัน หนู
<laughs> ครับ
เอ้าไม่ได้ว่าท่าน
โอ้เขาไม่ขายให้
เอาไม่ได้ยังไง ทุกคนใครขายไม่ได้ จะว่าความกันนั่นแหละ
โอ้โหเจ้าถึงกับเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเอาราวกันเลย
อ๋อ จะทำมันนี่ก่อนนะ เพราะเห็นพ่อเนี่ยชอบตัวนี้มากที่สุด
ก็เลยเลี้ยงไว้แทนพ่อใช่ไหมครับนี่หรือยังไง
แล้ว ก็เลย แทนพ่อ
โอ้แทนพ่อ
ถ้าเห็นนกแล้วก็เห็นพ่อ
มันเป็นไอ้นั่นทางใจพูดง่ายๆนะครับ มัน เขาเรียกอะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนนะครับ
จะให้ราคาเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้ไม่ขาย
ทั้งที่ลูกก็ไม่ได้เล่นนกอะไรไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อะไรครับ
บ่ เขียนไว้เอาเหยื่อให้กินเฉยๆ
ครับผม เอาทีนี้ผมข้ามไปผมลืมเม็ดคอเม็ดคอจะต้องยังไงพ่อสีขาวมันนี่ขาวกับดำนี่ต้องยังไง
ดำดีกว่า
ดำเยอะดีกว่า
ดำเยอะดีกว่า
ครับ
ดำเยอะดีกว่า
เพราะว่า
มันเคยชอบอย่างนั้นเคยหมาน
โอ้มันเคยหมาน
เคยเล่นนก เม็ดคอเล็กอย่างนี้จะดำเยอะ
ครับ
แล้ว เยอะกว่านี้
ครับ
นี่ขนคอ
ไม่
ไม่เยอะ
ยังไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ครับครับอืม
แต่ไม่เยอะแต่ลักษณะมันสวยอยู่
ก็คือดูตัวอื่นประกอบ
มันก็ใช้ได้
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าเม็ดคอให้เน้นเม็ด
ออกสีดำเยอะกว่า
ดำนี่เยอะกว่า แล้วทีนี้เม็ดขาวนี่จะต้องเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่เกี่ยวไหมพ่อ
เล็กเล็กเล็ก
อ๋อต้องเป็นเม็ดเล็ก
เม็ดเล็กไม่ต้องเอาเม็ดขาวเบลอเบล่าไม่ชอบไม่ชอบ
โอ้ไม่ต้องเอาเลยโอ้โหครับครับ
ถึงว่าถ้าจะชอบเจ้าซื้อซะ
อ่า
แต่ผมชอบตัวนี้เอาไปแข่งกันที่
โอ้ดีละทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้
ใครแน่กว่ากัน
นะครับ ทีนี้ถามหน่อยพ่อระหว่างนกที่มีความนี่มีคารมนี่กับนกโล่งนี่ แนะนำอันไหนพ่อ
อ้าว ตอนนี้
ทีนี้
นกโล่งก็เคยมีอยู่หมานเยอะ
หมานเหมือนกัน
แต่นก มีความนี่ก็หมานเยอะ ใครจะไปเอาตัวนกโล่งใครก็ต้องเอานกว่า
โอ้ หมายถึงว่าพ่อเปรียบเทียบว่านกโล่งก็หมานนกที่มีคารมก็หมานแต่เขาจะเลือกนกคารม
เอา มันเสมอกัน จ้าง
ครับครับเข้าใจครับ
ตัวที่ ครู สุพจน์มาแย่งเอาไป ตัวนี้หาบ่มี หาได้ยาก
หาได้ยากเปรียบเทียบกับมันยากเป็นนกคารมใช่ไหมพ่อ
นกโล่ง
เป็นนกโล่ง
นกโล่งแต่
ครับ
รูปร่างหุ่นสวย
ครับ
หน้าตาดี
หมานไหมพ่อ
แต่ว่าโล่ง ยืนใส่แล้วลงมานี่มายืน ดูถูกแล้วไปเอาลงมาแล้ว เตรียมตัวจะไปหาเจียวยากถูกอีกแล้ว
คอนเดียวนี่
คนเดียวนั้นเช้าเดียวนั้นนะได้5 ตัว
เช้าเดียวนี่5 ตัว
5 ตัว
โอ้
บ่เสียบ่เสียบ่เสีย
<laughs>
เอาอะไรบ่ผมว่าได้ไปเชิญท่านมาเสีย
ครับ
ผมนั่นว่าผมมีแล้ว ผมนกผมมันเป็นนักสั้น แล้วผมก็บ่ขายอีก
อืม
เอ้า อันนั้นคนละอย่าง ไม่ว่าว่าจะ
ครับ
ว่าเอาไปมา
อืม
เพิ่นมาให้ 2,500 บ่ขาย ให้ 3,500 บ่ขาย
ครับ
บ่ายเว้ากันไปเว้ากันมา ลอยเอาเงินมาใส่ห้อย
ครับอืม
หิ้วรถใส่ ไปเลยใส่หิ้วนกขึ้นรถไปเลย
อื
เอาคู่กันมาคู่หน้ามึนเนาะตลอด
ม ครับโอ้โห
คนบ่ขายก็เอา ก็ยังไม่อยากได้เนาะก็ยังว่ามักเนาะ
ครับผมครับผมโอ้โหอันนี้คือ เล่านะครับอดีตให้ฟัง นะครับ ทีนี้เรื่องเล็บเหรอพ่อเล็บนี่ต้องสีอะไรพ่อมีเกี่ยวไหม
เล็บขาวไม่เอา
เล็บขาวไม่เอา
อย่าเลย เก่งเลย เก่งมากเลย
เล็บขาวนี่เก่งมาก
เล็บขาวนี่
แต่ทำไมไม่เอาพ่อทีนี้
ขี้โกง
โอ้เป็นนกขี้โกงเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง
ถ้าวันไหนมันยาวนี่ได้เยอะ ถ้าว่าวันไหนไม่เอาเนี่ยอยู่ไงก็ช่างมันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย
โอ้ครับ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 
โอ้ไปเจอของเขาตัวหนึ่ง แต่ รูปร่างก็สวย สวยทุกอย่างโอ้ดูก็พอดูหน้าตาก็พอใช้ได้
อ่า แต่พอไปดูเล็บทีนี้
บ้าน
พอไปดูเล็บเล็บขาวเหรอครับพ่อ
เขาบอกว่า คิดจะได้นำเลย อันเดียวจะว่าเรื่องนั้นแม่นหยังเกาะกันนะ คือจากมักน้ำว่ะ
อื
เอ้า
มพ่อชอบด้วยครับ
ฟังอยู่ไกลๆมันเด็ดเด้
โอ้ยังไม่เห็นตัวนก
ยังไม่เห็น
อ่า
โอ้ขัดหนุนคู่อ่าง
ครบ
โอ้ ทีสำดิ
อ่า
ทีเย็บ
ครับ
ใจ
จะต้องเอาใช่ไหมในใจนี่ต้องจะต้องเอากลับไม่ได้อ่า
นึกว่าเอาแล้ว เอาอย่างนี้ถ้าจะเอาจริงๆนะมันไม่ว่าหรอก
ครับ
คนรักเหมือนกันเลย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมต่อให้ดูเดี๋ยวนี้ดูนกผมก่อน
ครับ
ดูแล้ว ผมก็ใส่ มันบอกค้าน บัดอยู่คนอื่นเลยป้า
อืม
นกตัวนี้
ครับ
ขัดหนุนควางทียิบ
โอ้มันก็เลยเป็นกลายเป็นว่า วันไหนมันจะเอาก็คือมันจะเอาใช่ไหมพ่อ
บ้านนี้ เขาก็เลยจัง้มาบอกว่า
โอ
นกตัวนี้ว่าก็สิบ่จังเอา เจ้าใจฮ้อน นกอันนี้ขี้โกง
ครับนกเล็บขาวนี่ครับ
เขาสิเต็มอยู่นี่หาตัวหกเจ็ดตัวกระทั่ง มันสิบ่ขันมันสิเสยใส่ใส่ปีกใส่หยังเฉย
ครับ ครับ โอ
แล้ว
้
เจ้าไปหยังคันเจ้าคันใจฮ้อนๆคือเจ้า เอามันเป็นจัง คันมือมันเจ้านี่พอถ้าเฮาตุนจุดลงมา มันเจ้าเลยเจ้าเลยเจ้าเจ้าว่าคันพ่อขาวดอกได้ปั๊บื
อ ม
ได้ปั๊บได้ปั๊บ
ครับ มันก็เลยเป็นที่มาคำว่าเป็นนกขี้โกงใช่ไหมครับเล็บขาวนี่เนาะ
ที่โกงเล็บขาว
ครับอืม ครับ อันนี้คือ สูตรนะครับของคุณพ่อโอ้โหวันนี้ ผมก็นึกคำถาม ไม่ออกเหมือนกันพ่อเคย นกห้ามเลี้ยงมีไหมพ่อ
มี
ยังไงนกที่ไม่ให้เอาเข้าบ้านนี่
อ้าวนกเขาห้ามเลี้ยงก็มีนก ดิ้น ตอนเช้าๆเนี่ยมันจะดิ้น
ทำไมพ่อทำไมนกดิ้นเช้าทำไมไม่ให้เลี้ยง
เขา โบราณบอกอย่าเลี้ยง
โบราณบอกอย่าเลี้ยง มีอีกไหมนอกจากดิ้นเช้าแล้วมีอะไรอีกห้ามเลี้ยง
มีอีกอย่าง
เรียกกุกนี่
เรียกกุกเขาก็ห้ามเลี้ยงห้ามเลี้ยง
เฮียกุกนี่ ห้ามเลี้ยง
แต่คนดันเลี้ยงอยู่
<laughs> คน
หมาน
มันหมานใช่ไหมครับ
ตัวเล่นลองมันกันหน้า ตัวเล่นได้สู้มือบาน
<laughs>
ก็จะเลี้ยงตัวมัน
ครับ มันมีความหมานเนาะอันนี้เซียนไหนต่อเซียนไหนก็ นั่นแหละครับว่ามันมีความหมานนะครับไปถามมานะครับโอ้โหแบบ คลิปนี้ก็คงจะไว้ประมาณนี้ก่อนพี่น้องครับอย่างน้อย
ครับครับ
ก็ถือว่าได้ความรู้อีกเยอะเดี๋ยวผมต้องมาอีก
อย่างน้อยก็ไปบอกคนได้หลายคนอยู่
ครับครับ
คนยังไม่ถึง ถ้าคนถึงแล้วก็เขาไกลไป
ครับอ๋อหมายถึงว่าคนที่เก่งแล้วก็ให้เขาข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจตรงนี้ครับ
เขา ถ้าเขาไม่เก่งเขาก็จะกระทำว่า
โอ้ถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับตรงนี้ครับผม จุดที่พ่อดูเลยอันดับแรกเลยก็คือดูที่เท้านี่ใช่ไหมพ่อเกาะคอนนี่ใช่ไหม
เปาะคอนดี ลำตัวดีสลับดี
ครับผม
หางยาว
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 หางแบบบานกับหางแบบเรียงเป็นเส้นเดียวแบบไหนพ่อ
เส้นเดียว
เส้นเดียวดีเลยโอ้โหยกนิ้วให้เลยนะถ้าเป็นเส้นเดียว
หายาก
หายาก
แบบนี้ไม่เอา
แบบนี้ไม่เอาแบบหางกลางๆอย่างเงี้ย
ถึงจะหมานก็ไม่เอา
ถึงอย่างนั้นก็ไม่เอา
ไม่เอา หมานปาก
หมันปาก <laughs> โอเคครับพี่น้องครับก็ถือว่ามาคุยกับปรมาจารย์นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ท่านพูดถูกทุกอย่างครับว่า แต่ละคนนี่แต่ละสูตรแต่ละเซียนมันไม่เหมือนกันแต่เขาจะดูว่าถึงหรือไม่ถึงนี่แหละนี่คือตรงนี้เขาจะกินกันตรงนี้แหละพี่น้องครับว่า ใครจะถึงหรือเปล่า
เขาก็ว่าเขาเก่งอยู่แต่ว่าเราก็เก่งอยู่
ครับ
เจ้าเล่นมากี่ปีล่ะ
ครับ
เพิ่งเล่น2 ปีแล้ว
ครับ
เจ้าได้ล่ะ ก็เล่นมาตั้งแต่อายุขนาดนั้นบันเทิงขนาด
ครับ
บอก20-30 ปีแล้วจะมีนกเขาอีกกี่ตัวแล้ว
ครับ
เจ้าจะมีนกเขากี่ตัวแล้ว มันก็เก่งเกินกันแค่นั้น
ครับผมครับผมเอาละพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวรอบหน้าผมมาใหม่นะครับมาหา คุณพ่อใหม่นะครับเดี๋ยวมาถามอีกแต่ตัวนี้มันจะค่ำแล้วพี่น้องครับผมจะดูนกไม่ใช่อะไรแล้วครับมันจะค่ำก่อนมันจะไม่
ครับ
ขันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อที่วันนี้ให้ความรู้กับลูกหลานถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับมอบให้กันไปสำหรับมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเล่นเพื่อเป็นแนวทางนะครับตรงนี้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็อยู่คือทุกคนนะดูแล้วมีสิทธิ์เชื่อมีสิทธิ์ไม่เชื่ออันนี้เราไม่ว่ากันนะครับมัน
ไม่ว่ากัน
ครับไม่ว่ากันตรงนี้แต่ถ้าสอนแล้ว ท่านไหนเอาไปใช้ก็เอาไปได้
ถ้า
ครับ
เอาไปทดสอบเบิ่ง
ครับ
ดูสักหน่อยก็ดี
ครับ นั่นแหละครับคือประเด็นนะครับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เขาเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
ครับครับ
นะเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องนี้เคยเราท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อครับไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 